ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam นะคะ วันนี้ร้านผิวใสนะคะ จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทางร้านขายอยู่ ก็จะเป็นครีมแบรนด์ B Plus อ่า เป็นครีมโสมสาหร่ายนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดไซส์นี้เป็นขนาดทดลองขนาด ห้ากรัม ใช้ได้ประมาณ หนึ่ง เดือน ตัวนี้ ห้าร้อย เซตนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ ก็จะมีอยู่สอง สองสูตรที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นสูตรดั้งเดิม แล้วก็สูตรโกคือสูตรทองคำ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนทองคำ สูตรใหม่นะคะ แบรนด์ B Plus นะคะ เริ่มตั้งแต่สูตรดั้งเดิมก่อนแล้วกัน สูตรดั้งเดิมก็จะมีอยู่ ห้า ตัว เริ่มตั้งแต่สบู่นะ ตัวนี้เป็นสบู่ เอ เอช เอ ก็คือช่วยในเรื่องของการอักเสบของสิว ทำให้หัวสิวแห้ง สามารถฟอกทิ้งไว้ได้ประมาณ สองถึงห้า นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ หลังจากนั้นก็คือก็จะแบ่งเป็นครีมกลางวันกลางคืนนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ครีมกลางคืนก่อน กลางคืนก็จะมีตัวนี้เซรั่มวิตามิน A วิตามิน C ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิว ตัวคอลลาเจนสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัวครีมสาหร่ายสีเขียว มีอยู่ สาม ตัวนะคะ ครีมโสมสาหร่ายแบรนด์ B Plus ก็คือจะเน้นสูตรก็คือบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูในตอนกลางคืนนะคะ เพราะตอนช่วงเวลากลางคืนเป็นการเป็นช่วงที่คล้ายๆกับผิวหน้าเราได้พักผ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นครีมจะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เน้นการพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ กลางวันก็จะเป็นครีมโสม ครีมโสมตัวนี้กลิ่นไม่แรงนะ เพราะปกติก็คือแมวเหมียวจะเป็นคนที่แพ้โสมมากๆ แพ้กลิ่นนะคะ แต่ครีมโสมอันนี้คือไม่แพ้เลย ไม่ไม่เหม็นด้วยนะคะ ทาก็คืออันนี้ครีมโสม แล้วตามต่อด้วยครีมกันแดด กันแดดตัวนี้เป็นกันแดดไม่มีรองพื้นนะ เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ เวลาทาก็คือแต้มครีมโสมก่อน แล้วค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะ ห้ามลูบนะ เพราะว่าลูกค้าบางคนบอกว่าครีมกลางวันทายากมาก เพราะเวลาทาก็คือลูกค้าลูบเลย ก็คือเนื้อครีมมันมันมันจะเกลี่ยยาก เพราะฉะนั้นให้ให้ใช้วิธีแบบแตะแตะค่อยๆแตะแตะ เนื้อครีมจะได้แบบแห้งแล้วก็ไม่เป็นคราบ แล้วก็ที่สำคัญคือครีมทุกตัวห้ามแช่ตู้เย็น เพราะแช่ตู้เย็นปั๊บก็คือครีมเนื้อครีมมันจะแห้งแล้วทายากเกลี่ยยากด้วยนะคะ มาตามต่อด้วยครีมโสมสุดๆทองคำก็เหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นตัวคอลลาเจน คอลลาเจนจะเป็นคอลลาเจนทองคำ สบู่เหมือนกัน ครีมกลางคืน สาหร่ายจะเป็นสาหร่ายเกลียวทองคำนะคะ ก็คือเซตนี้ก็คือจะราคาขนาดทดลองก็จะอยู่ที่ราคา หกร้อย เป็นขนาด ห้ากรัมนะคะ จะแพงกว่าสูตรดั้งเดิม หนึ่งร้อย บาท ก็คือมันเน้นทองคำเข้ามา ก็คือทองคำมันช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยด้วยสำหรับคนที่อยากเพิ่มในส่วนของอย่างบางคนมีริ้วรอย อยากใช้ครีมโสม ก็คือใช้เป็นสูตรนี้ได้นะคะ กลางคืนก็จะมีมีเหมือนกันอ่ะเซรั่ม แล้วก็ตัวคอลลาเจนทองคำสำหรับคนที่เน้นเรื่องริ้วรอย อาจจะทาเอ่อเน้นรอบดวงตานะคะ ได้ก็คือมันจะช่วยลดอาการบวมของใต้ตาได้ แล้วก็ครีมสาหร่ายทองคำอ่ะตัวนี้ อ่ะส่วนครีมกลางวันต่างขึ้นมาคือกันแดดนะกันแดดก็จะเป็น กันแดด sunscreen เอส พี เอฟ หกสิบ อ่า เนื้อครีมมันจะคล้ายๆกับแป้งโฟมเวลาทาก็คือมันจะแห้งแล้วก็คือเนียนติดไปเลยคือปกติกันแดดที่เราทาก็คือมันจะเนื้อครีมมันจะเหนียวเนอะหนะใช่ไหมแต่อันนี้ไม่อ่ะ เวลาทาก็เหมือนกันครีมโสมก่อนค่อยๆแตะทั่วหน้าแล้วก็ตามต่อด้วยครีมกันแดด นะคะ ครีมก็คือจะมีอยู่ทั้งหมดสามไซส์ก็คือมีห้ากรัมสิบห้ากรัมแล้วก็ยี่สิบห้ากรัมราคาขาย ปลีกนะคะถ้าสูตรดั้งเดิมก็จะอยู่ที่ห้าร้อยสูตรใหม่ก็จะอยู่ที่หกร้อย สำหรับตัวแทนที่จะมาเป็นตัวแทนรายย่อยสามารถติดต่อราคาขายส่งได้ที่ร้านผิวใสนะคะอันนี้คือเป็นราคาขายปลีกนะถ้าลูกค้าอยากได้ราคาส่งก็คือสอบถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าแม่เหมียวจะมาอัปเดตครีม Perfect White สูตรสองซึ่งเหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระรอยดำเป็นฝ้าหนารักษาที่ไหนไม่หายก็คือใช้ครีมนี้ลองใช้ดูเดี๋ยวจะมาอัปเดตในครั้งหน้าแล้วกันนะคะวันนี้ร้านผิวใสบายแมวเหมียวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย